พรีวิวตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สนามรบนอกจักรวาลเปิดฉากศึกแห่งเกียรติยศและความโหดร้ายได้เริ่มขึ้นแล้วหลัวเฟิงกลับเข้าร่วมหน่วยรบอีกครั้ง แต่ไม่ทันไรก็ถูกล้อมโจมตีโดยผู้แข็งแกร่งแห่งเผ่าพันธุ์จักรกล ขอไม่พูดมากไปดูบทวิเคราะห์กันเลย ถึงเวลาออกรบแล้ว เหล่านักรบกรอดจักรกลทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปยังสนามรบนอกจักรวาล สถานที่ที่ทั้งรุ่งและอำมหิตที่สุด พื้นที่รบที่หลัวเฟิงมุ่งหน้าไปคือหนึ่งในจุดพีคที่สุดของเรื่อง เขตแดนแห่งนั่วหลานซานยอดต้นแม่น้ำคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่หลัวเฟิงจะกลายเป็นชื่อที่สั่นสะเทือนทั่วจักรวาล การเลือกสนามรบนอกจักรวาลของหลัวเฟิงไม่ใช่เพราะว่าอยากจะโชว์เก่านะ แต่เป็นธรรมเนียมของบริษัทจักรวาลเสมือนที่ใช้มาแล้วล้านล้านล้านปี ผู้ที่บรรลุระดับเจี้ยจู่หรือผู้ครองดาวต้องผ่านบททดสอบความเป็นความตายเท่านั้น ถึงจะมีคุณสมบัติเติบโตต่อไป โดยปกติการฝึกตายเพื่อรอดมีอยู่สองแบบ คือ หนึ่ง. ฝึกฝนในสนามรบนอกจักรวาล สอง. ฝึกฝนในดินแดนลับแห่งจักรวาล ทั้งสองทางต่างก็เต็มไปด้วยความตายและกับดักร้ายแรง สนามรบนอกจักรวาลมีแต่สงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ จากทั่วทั้งจักรวาลเหล่าผู้แข็งแกร่งระดับยอดโผล่ขึ้นไม่เว้นวัน ส่วนดินแดนลับแห่งจักรวาลก็อันตรายไม่แพ้กัน เคอตีศิษย์พี่ของหลัวเฟิงเองก็เคยพ่ายแพ้และสิ้นใจในที่นั่น สำหรับหลัวเฟิง สนามรบนอกจักรวาลคือที่ฝึกฝนปัจจุบัน และในอนาคตมันจะกลายเป็นเวทีสร้างชื่อระดับจักรวาล กองทัพของมนุษย์มีระดับชั้นเข้มงวด ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา ฉากนี้น่าจะเกิดขึ้นบนดาวช่างเหนียวซิง หนึ่งในแปดฐานฟื้นฟูหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งเป็นจุดรับกำลังพลเข้าสู่สนามรบนอกจักรวาล เมื่อกองทัพรวมตัวเสร็จหลัวเฟิงจึงสามารถเข้าสนามรบได้ พี่ชายสองคนนี้บวกหนุ่มหล่อคนนี้ ทีมนี้ต้อง work แน่ นี่คือเสียงของสาวงามปริศนา เม่ยหนี่ หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของหลัวเฟิง เม่ยหนี่เป็นนักเวทมายาที่มากด้วยพรสวรรค์สายเลือดจากเผ่าหยันหี ซึ่งมีความสามารถด้านการหลอกลวงโดยกำเนิด ในต้นฉบับบอกว่าแม้แต่ยอดฝีมือก็ยังยากจะรอดจากเสน่ห์ของเธอ แต่เอาจริงคนรอดก็มีอยู่เยอะนะ แค่ต้นฉบับไม่ได้เขียนไว้นั่นแหละ เม่ยหนี่ไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าคือไท่วอ ผู้มีพลังระดับแม่ทัพอมตะ หน่วยระดับผู้ครองดาวของหลัวเฟิงมีสมาชิกทั้งหมด แปด คน หนึ่ง. ไท่วอ ขุนพลอมตะ สอง. นักสู้สายพลัง สอง คน สาม. นักเวทพลังจิต สอง คน สี่. นักเวทมายา สอง คน ห้า. และนักปรุงยาคนหนึ่งนามว่าตู่เย่าหรือยาพิษ ต้องรู้ก่อนนะ ว่าในหมู่ผู้แข็งแกร่งแห่งจักรวาลสายพลังหลักมีอยู่ สาม สาย ได้แก่ หนึ่ง. นักสู้สายพลัง สอง. นักเวทพลังจิต สาม. นักเวทมายา แต่จริงๆ แล้วยังมีอีก สาม สายพลังลับที่แทบไม่มีใครฝึก ได้แก่ สี่ นักเชิดทุน ห้า นักปรุงยา หก ผู้ฝึกสัตว์อสูร ในบรรดานี้นักปรุงยาประมาทนักได้ แม้แต่เทพอมตะก็ต้องระวัง เพราะพลังโจมตีของพวกเขาขึ้นอยู่กับระดับยาที่ใช้ ยิ่งยารุนแรงยิ่งฆ่าได้แรง แน่นอนว่าถ้าเลเวลห่างกันมากก็ตายอยู่ดีเพราะว่าโลกนี้คือโลกของคนแข็งแกร่งที่ยืนหยัดได้ สำหรับสมาชิกคนอื่นในทีมหลัวเฟิงก็มีทั้งคนและหน้าใหม่ หน้าใหม่คืออินสือ นักสู้สายพลังที่เข้าร่วมทีมไท่หว่อพร้อมกับหลัวเฟิง ส่วนสมาชิกเดิมก็ได้แก่ นักสู้สายพลังเฉวยและชุย นักเวทพลังจิตสองคนคือกวงหวูณเสนหลิง นักเวทมายาสองคนคือไว่และไม่หนี นักปรุงยาตู่เย่า หรือยาพิษที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆ สามารถทำให้ทั้งทีมเจ็บปวดได้ก็ผม และยังมีเงือนำปูทางสำคัญในอนาคตก็คือเจ้าแมวที่ปรากฏในฉาก ซึ่งน่าจะเป็นการปูทางของเรื่องในอนาคต ส่วนประโยคที่ไม่พูดว่าพี่ชายสองคนนี้แหละคือสุดยอดคู่หู เธอกำลังหมายถึงหลัวเฟิงกับอินสือ หลังจากออกจากฐานทัพแล้วทุกที่คือสนามรบ แต่ในสายตาหลัวเฟิง ที่นี่คือเวทีฟาร์มเลเวลแม้จะดูเครียดแต่จริงๆ เขาโคตรตื่นเต้น เพราะศัตรูที่เข้ามาก็คือแต้มอัพเลเวลชั้นดี ต้องไม่ลืมนะว่าถึงทีมนี้จะเป็นระดับผู้ครองดาว แต่แทบทุกคนฝีมือยังไม่เท่าหลัวเฟิงเลยสักคน เพราะเรื่องนี้คือนิยายสายเทพทรู พี่หลัวเป็นพระเอกยังไง ที่เน้นตัวเอกกันของหลัวเฟิง ไร้เทียมทาน ในตัวอย่างตอนนี้ยังมีฉากของเผ่าจักรกลกำลังแบ่งของรางวัลกันด้วย จุดเด่นคือแหวนเก็บของวงหนึ่ง ซึ่งพวกมันถึงกับทะเลาะกันเพราะแหวนนี้ ในต้นฉบับมีกลุ่มจักรกลสามคน แต่ในอนิเมะไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนไหมนะ คนที่โดดเด่นสุดคือ พาดาทีที่เรียกกองทัพหุ่นยนต์มารุมเล่นทีมของหลัวเฟิง แต่สุดท้ายหลัวเฟิงโชว์เทพ สู้แบบเอาอยู่ทุกท่าจนทหารรุ่นเก่าโตกทะลึง แม้แต่หัวหน้าระดับอมตะอย่างไถหวอยังถึงกับโดนกลบซีเลย เพราะอะไรก็เพราะว่านี่มันพระเอกไงล่ะ ฉากสุดท้ายสะท้อนความอันตรายของสนามรบนอกจักรวาล ในความว่างเปล่ามีทั้งซากศพและซากยานอวกาศที่แตกกระจาย สมรภูมิที่หลัวเฟิงสู้คือทาอีชี ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด สนามรบนอกจักรวาลที่มีอัตราตายสูงเป็นอันดับ สาม เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้ามาจะตาย แต่ถ้าเจอหลัวเฟิงขอแสดงความเสียใจล่วงหน้านะ เพราะว่าโอกาสตายจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไร เพราะมันคือเนื่องของความเป็นพระเอกไงล่ะ สรุปพรีวิวตอนนี้ คุณภาพการผลิตของเต็นเซ็นเริ่มเร็วขึ้นมากๆ สนามรบนอกจักรวาลเป็นหนึ่งในจุดพีคของทั้งเรื่อง หวังว่าจะถ่ายทอดได้สะใจสมการรอคอยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและดูจนจบนะครับ หากมีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย อย่าลืมฝากกดไลค์กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ